นี่ คุณกำลังมีเด็กมาส่องอยู่นะคะว้าย <laughs> เด็กนะคะหรืออาจจะเป็นลูกน้องของคุณคนที่อยู่ใต้บังคับบัญชาของคุณหรือคนที่เด็กกว่าคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่น้อยกว่าคุณนะคะมีโอกาสเหลือเกินว่าช่วงเวลานี้เขาอยากจะเด็ดดอกฟ้า <laughs> มีโอกาสเหลือเกินว่าเขาน่าจะมีความรู้สึกสนใจคุณ คนที่เด็กกว่าคุณคนที่อาจจะเป็นลูกน้องคุณคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่อาจจะน้อยกว่าคุณนะมีโอกาสเหลือเกินว่าช่วงเวลานี้ เขาให้ความสนใจคุณมากหรือช่วงเนี้ยเสน่ห์ของคุณจะไปเตะตาไม่ใช่เตะตาดิเนาะ <laughs> เดี๋ยวจะเจ็บเอานะก็คือไปโดนตาโดนใจสะกิดตาสะกิดใจสะกิดเฮ้ยอะไรกันเนี้ย <laughs> สะกิดต่อมของเขาทำให้เขารู้สึกสนใจใคร่รู้แล้วก็รู้สึกว่าคุณมีเสน่ห์มากในช่วงเวลานี้ทำให้เขาสนใจและแอบส่องคุณอยากจะเด็ดดอกฟ้าสักครั้งหนึ่งว้าย นะ เพราะนั้นดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยช่วงนี้คนที่ส่องคุณนะคือเด็ก คนที่เด็กกว่าคุณ คนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานน้อยกว่าคุณหรืออาจจะเป็นลูกน้องของคุณก็ได้นะหรือทำงานอะไรที่อาจจะแบบว่า ตำแหน่งของเขาเนาะหรือว่าอะไรบางอย่างอ่ะมันจะมีความแบบว่า น้อยกว่าคุณอ่ะนะคะซึ่งเขารู้สึกว่าเขาสนใจในตัวคุณมากรู้สึกดีกับคุณมากอยากเข้าหาคุณมากนะแล้วก็มีความรู้สึกอยากเด็ดดอกฟ้ามากนะจุดๆนี้ ใครแล้วคำนายยิ้มนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ